อย่าท้อแท้เรื่องเล่าให้กำลังใจก่อนนอน เคยไหมที่รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรก็ไม่ดีไม่เก่งเหมือนคนอื่น วันนี้มีเรื่องเล่าของเจ้าหนอนน้อยมาให้ฟังหนอนน้อยตัวหนึ่งอยากเป็นผีเสื้อแสนสวยแต่ตัวเองเป็นได้แค่หนอนคลานต้วมเตี้ยม หนอนน้อยเสียใจมากมองดูผีเสื้อบินอย่างอิสระแล้วคิดว่า ฉันคงทำไม่ได้แต่แล้ววันหนึ่งหนอนน้อยได้ยินเสียงกระซิบจากสายลมว่า อย่าท้อแท้จงพยายามต่อไป หนอนน้อยเริ่มฝึกคลานให้เร็วขึ้นกินใบไม้อร่อยๆให้เยอะขึ้น และสร้างรังไหมด้วยความตั้งใจแม้จะเหนื่อยบ้างท้อบ้าง แต่หนอนน้อยไม่เคยยอมแพ้ ในรังไหมหนอนน้อยใช้เวลาอย่างอดทน รอคอยการเปลี่ยนแปลงแม้จะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่หนอนน้อยเชื่อมั่นในตัวเอง ในที่สุดวันที่หนอนน้อยรอคอยก็มาถึงรังไหมแตกออก และหนอนน้อยก็กลายเป็นผีเสื้อแสนสวย ผีเสื้อน้อยบินได้อย่างอิสระสวยงามและมีความสุข เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถึงแม้เราจะเริ่มต้นไม่เหมือนคนอื่น แต่ถ้าเรามีความพยายามไม่ท้อแท้ และเชื่อมั่นในตัวเองเราก็สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ อย่ากลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่นะคะ ถ้าวันนี้ยังไม่สำเร็จไม่เป็นไรพรุ่งนี้เริ่มใหม่ได้เสมอกดไลค์กดแชร์เรื่องนี้ให้เพื่อนๆที่กำลังต้องการกำลังใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นิทานเรื่องหน้าค่ะ